สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับทางด้านของยูเว่นะครับผมนะฮะและโบโลญญาครับคุณผู้ชมครับนะฮะเป็นบอลจบโอเวอร์จริงๆครับคุณผู้ชมครับหากใครได้ติดตามหน้าช่องของจเด็จมือทองนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมไม่พอแค่นั้นครับคุณผู้ชมครับในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผมมีชุดที่วางเอาไว้ให้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะรวมถึงแยกเส้นแยกน้ำนะครับผมค่อนข้างที่จะหวานเจี๊ยบมากๆเลยครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับรวมถึงรายการสดชุดโครงการนะครับผมนะฮะตัวเด็ดดวงครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เปิดแอปพลิเคชันสีเขียวนะครับและเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับส่วนฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็มีไม่มากนะครับผมแต่คิดว่าคัดสรรมาให้ดีที่สุดนะครับผมนะฮะจะมีอยู่1คู่นะครับคุณผู้ชมครับที่จะเด็ดชื่นชอบมากๆเลยนะก็คือในรายการของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคุณผู้ชมครับในรอบเที่ยงคืนนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างอาร์อุสนะครับผมนะฮะทีมอันดับ5ของตารางเจอกับโคเปนเฮเกนทีมอันดับ3ของตารางครับคุณผู้ชมครับด้วยการเปิดตัวนะฮะเปิดตัวอยู่ที่1เม็ด19ควบครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับจากสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับ2ทีมนี้ผมต้องบอกเลยนะในปี 2024 โคเปนเฮเกนนะครับผมทำผลงานได้ดีมากครับผมเขาสามารถคว้าชัยอาร์อุสนะครับผมนะฮะด้วยสกอร์ 3-2 และ 5-1 ครับทำผลงานได้ดีในบ้านของตัวเองนะครับผมแล้วก็จะมี1นัดในเดือนธันวาคมนะครับผมที่โคเปนเฮเกนเนี่ยพ่ายกับทางด้านของอาร์อุสนะครับด้วยสกอร์ 2-1 ครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอาร์อุสนะครับผมทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ยยังหาใช้ไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับนะครับเป็นบอลที่พ่ายมาติดๆแบบ6นัดติดเลยครับทั้งในบ้านและนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนเองนะครับผมนะฮะก็ไปพ่ายกับมิทิแลนด์นัดล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่ 17 เดือน 5 ที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ได้ชัยมา4นัดติดนะครับทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับผมแล้วก็จบเสมอกับมิทิแลนด์อีกนัดหนึ่งนะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับผมค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าได้ดูแล้วเนี่ยตัวเจ็บพอๆกันทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับแต่ทางด้านของโคเปเนี่ยยังค่อนข้างจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะในทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับผมเปรียบเทียบจากสถิตินะครับผมรวมถึงกระแสฟุตบอลต่างประเทศนะครับผมยังคงมองไปทางด้านของโคเปนเฮเกนได้อยู่นะครับผมนะฮะในการเปิดตัววันนี้ครับคุณผู้ชมครับจเด็จจะขอเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวโคเปนเฮเกนที่1เม็ดครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็มาตามดูเม็ดที่2นะครับผมเม็ดที่3เพื่อที่จะได้อิ่มเต็มกันครับนะฮะถ้าชอบก็ลุยกันได้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าไม่ชอบนะครับผมนะฮะก็สวนได้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่จะเข้ามาตามตัวอื่นครับคุณผู้ชมในครอบครัวนะครับผมเรียนเชิญได้เลย @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าตื่นเช้ามานะครับผมนะฮะขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกๆท่านครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ